พี่นิดเอามาชิมอีกหน่อย อันนี้ชาวตอตอ <laughs> อันเมื่อกี้ชาวเฟสอันนี้ชาวตอตอ
สวัสดีค่ะชาวตอตอ
ชาวตอตอเอามาให้ผมชิมอีกหน่อย เอามาเป็นตัวเออ
ชิมตรงนี้อันนี้เก็บไว้
แกะแกะมาเออ เออตัวนี้เห็นไหมนี่
เออที่ไม่ถามเลย
นี่เห็นไหม พี่นิดชิมโชว์ดีกว่าอ่ะ
ไม่เอาพี่
<laughs> พี่นิดกินไม่เป็น
ไม่เป็น
อืม นี่ให้ให้ผมชิมโชว์พี่นิดถืออันพี่นิดถือเออ
ได้เลย ได้เลยค่ะ
นี่เห็นไหมกั้งหางแดงนี่นะแหลมแท่นล็อกเก้าใครอยากกินสิบเก้าสิล็อกสิบเก้าอ่ะมัน มันกินได้หมดเลยนะมันกรอบ เห็นไหม
มีคนทำต้องบอกคนทำทำ
อืมมีคนทำ
พี่พี่นี่ก็หันกล้องไปหาเขา
ดี
อืม
หันกล้องไปหา
นี่คนทำนี่คนทำ
เออ
แม่ครัว
อืม
แม่มือหนึ่ง
อืมเฮ้ยมันอร่อยกว่าที่คิดนะเนี่ย
กินเลยเอาไหม นั่งเลย
<laughs> มันจะเวอร์เกินไป <laughs> เออพอแล้วตอนนี้นี่ มีแต่คนถามผมตอบแทบไม่หวาดไม่ไหวบอกว่าทำอะไรกินทำอะไรกินนี่
เอาละครับดูกัน